ยูไนเต็ดแอร์ไลน์ไล่บ่าวสาวลงเครื่อง เกือบไปไม่ทันงานแต่ง ยูไนเต็ดแอร์ไลน์สร้างความวุ่นวายขึ้นมาอีกแล้ว หลังไล่ผู้โดยสารสองรายที่กำลังจะบินไปร่วมงานแต่งของตัวเองลงจากเครื่อง ไมเคิล ฮอลและแอมเบอร์ แม็กซ์เวลล์คู่รักชาวยูทาห์คู่นี้กำลังจะเดินทางไปคอสตาริกาเพื่อร่วมงานแต่งงานของตัวเอง พวกเขาเป็นผู้โดยสารคู่สุดท้ายที่ขึ้นเครื่อง เมื่อขึ้นเครื่องไปแล้ว พวกเขาได้พบว่ามีชายคนหนึ่งกำลังหลับอยู่บนที่นั่งของพวกเขา แต่แทนที่จะปลุกชายคนนี้ พวกเขาได้ตัดสินใจที่จะนั่งในที่ว่างใกล้ๆแทน พนักงานต้อนรับบนเครื่องมาถามว่าพวกเขานั่งอยู่ในที่ของตัวเองหรือไม่ เพราะที่นั่งพวกนี้มีราคาสูงกว่าที่ทั้งสองได้จองไว้ ทั้งสองก็เลยขออัปเกรดที่นั่ง แต่กลับถูกปฏิเสธ และก็ถูกสั่งให้กลับไปนั่งในที่ที่ตัวเองได้จองไว้ แม้จะปฏิบัติตามคำสั่ง ทั้งสองกลับถูกเชิญให้ลงจากเครื่องในเวลาต่อมา โดยไร้สาเหตุ โชคยังดีนะ ที่พวกเขาจองไฟลต์ใหม่ได้ในเช้าวันต่อมา ซึ่งเป็นเช้าวันแต่งงานของพวกเขานั่นเอง อย่างไรก็ตามยูไนเต็ดไม่ได้แสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แล้วก็ออกมาแถลงว่าว่าที่บ่าวสาวคู่นี้ไม่ได้จ่ายเงินค่าอัปเกรดที่นั่ง และไม่ยอมทำตามคำแนะนำว่าให้ย้ายกลับไปนั่งในที่นั่งที่พวกเขาได้จองไว้ แต่ถึงจะโชคร้ายยังไง อย่างน้อยคราวนี้ก็ไม่มีใครโดนซ้อมก่อนลากลงจากเครื่องละนะ